สวัสดีครับ นี่คือต้องซ่ารีวิว พอเรามีกล้องแล้วนะครับ อย่างหนึ่งที่เราต้องมีต่อไปก็คือกระเป๋ากล้อง ทีนี้กระเป๋ากล้องที่เราเคยใช้เนี่ย ที่มันเป็นกระเป๋ากล้องเลยอ่ะ มันก็จะเป็นพวกแบบ conservative อ่ะ ก็คือพอเป็นกระเป๋ากล้องก็ต้องหน้าตาเป็นกระเป๋ากล้อง จะใช้อันที่ร้านเขาแถมมาตอนเราซื้อ อันนี้ก็ใหญ่เกินไป แล้วมันก็เป็นทรงเนี้ย อันนี้คือทรง conservative ที่ผมบอก หรือถ้าจะให้ทันสมัยที่ฮิตๆกันตอนนี้ก็เป็น Peak Design ซึ่งผมก็เคยใช้แล้วนะครับ Peak Design สลิง ไม่ได้ใช้นานเท่าไหร่ เพราะว่าหน้าตามันก็ธรรมดาแล้ว สลิงอันนั้นก็อาจจะใหญ่ไป อันนั้นรู้สึกจะหกลิตร ก็เลยไปหาครับ แล้วเจอตัวหนึ่ง ได้วันนี้ได้ตัวนี้มา ก็คือ WANDRD มันคือ Wonder นั่นแหละ Wonder แต่เติม อี ดี เข้าไป WANDRD คือพอเป็นภาษาไทยแล้วมันก็อ่านแปลกๆนะ WANDRD มันคือ Wonder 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 อ่ะ ประมาณนี้ รุ่นนี้ชื่อว่า Rogue Sling ขนาด สาม ลิตร ตัวสลิงของ Wonder เนี่ยครับ เขามีทั้งหมด สาม ไซส์ มี สาม ลิตร หก ลิตร เก้า ลิตร หก ลิตร ก็จะใหญ่ขึ้นมา เก้า ลิตร เนี่ยคือใส่แล็ปท็อปได้ด้วยเลย แต่อันนี้เราใช้แค่ สาม ลิตร พอเล็กๆ ตัวนี้ผมสั่งมาจากแอปส้มนะครับ ใช้คูปองใช้ส่วนลดแล้วก็เหลือประมาณ สี่พัน กว่าบาท สี่พัน นิดๆ ก็คุ้มค่าดี สีนี้ชื่อว่าสียูมาแทน สีแทน มันเป็นกระเป๋ากล้องที่มีหลายสีมาก เราเลือกสีนี้เพราะว่าเราเบื่อสีดำนิดนึง แล้วสีอื่นๆก็ดูแล้วสีนี้ถูกใจเราที่สุด ก็ใครถูกใจอันไหนก็ลองไปใช้ไปซื้ออันนั้นนะครับ ผมให้ดูรอบนอกก่อน หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ ก็มีความหนาเหมือนกับกระเป๋ากล้องทั่วไป ก่อนจะเข้าที่ตัวช่องหลักเนี่ย ให้ดูรอบๆนะครับ ตรงนี้เขาจะเป็นหูเป็นเนื้อไนลอน ก็เป็นหูที่มีความแข็งแรงถือแบบนี้ได้ หยิบจับแบบนี้ได้ ด้านข้างเขาจะมีเป็นหูเล็กๆสองข้างอย่างนี้ ก็ถือแบบนี้ได้ ดึงไปดึงมาอะไรเงี้ยครับ ก็มีสะดวกดีเหมือนกัน ด้านล่างตรงนี้เป็นสายรัด สายรัดสองอันเนี้ย พอเราคลายออกมาปุ๊บ ก็จะมีขาตั้งกล้องเล็กๆที่มันเข้ากันก็จะใส่เข้าไปได้ หรือว่าขวดน้ำ แต่ส่วนตัวผมผมคงไม่ได้ใช้อะไรมาก เราก็ให้มันเรียบๆคอมแพคไว้แบบนี้ละกัน ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยเขาเป็นฟองน้ำ เป็นระบายอากาศได้แบบนี้ นุ่มๆกำลังดีครับ หน้าตาเขาจะทำออกมาคล้ายๆกับคาดเอว เพราะว่ามันสะพายได้หลายแบบ เอามาเป็นกระเป๋าคาดเอวก็ได้ เป็นกระเป๋าสลิง อย่างที่เขาบอกก็ได้ ด้านข้างตรงนี้ก็มีแพดไว้รองนะครับ เพราะว่าสายตรงนี้มันอาจจะต้องมีการรัดเกิดขึ้น ก็จะรองไว้ แล้วตรงที่เขารองมาเนี่ย ตรงหัวตรงนี้เป็นสายแบบปลดเร็วได้ เป็นล็อกแบบนี้ กดเข้าไปแล้วดึงได้ทั้งสองข้าง เป็นหัวกลมๆนะครับ ถือว่าก็หนาแน่นดีไม่หลุดง่ายนะครับ ตัวของสายก็จะเป็นไนลอน เป็นเนื้อแบบหยาบๆทนๆหน่อยนะครับ ไม่ได้เป็นไนลอนแบบสายละเอียด เหมือนกับ Peak Design padding ตรงไหล่เนี่ยทำมาได้ดีนะครับ เบาหนากำลังดีนุ่ม แล้วตรงนี้เนี่ยช่องช่องช่องเนี่ย มันมีเอาไว้ให้เลื่อนสายตรงนี้อันนี้ได้ตัวประกบอันนี้เลื่อนระยะได้แล้วแต่เราเลย ผมใช้ระยะนี้ มันเป็นส่วนส่วนพิเศษของกระเป๋าใบนี้เหมือนกัน ซึ่งกระเป๋าใบอื่นไม่มี แล้วตรงนี้ก็เป็นชื่อยี่ห้อนะครับ อันนี้ก็เป็นปลดเร็ว เป็นล็อกธรรมดาเลย เป็นคลิปธรรมดาทั่วไปนะครับ แบบที่เรารู้จักกัน ใช้ง่าย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปรับ ก็ไว้ปรับเลื่อนปรับอยู่ตรงนี้เลยครับ ส่วนเรื่องของช่องจะมีซิปช่องนะครับ สองซิป ด้านหลังเนี่ยจะเป็นช่องแบน ซิปไม่มีห่วง เป็นซิปธรรมดา รูดออกมาด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบแบนๆ แบบนี้อาจจะเอาไว้ใส่พาสปอร์ตใส่เอกสาร ในนี้ก็จะมีช่อง แบ่งแยกไว้ให้ เผื่อใส่อาจจะใส่ card เอส ดี card อะไรเงี้ย แล้วก็มีตัวนี้ด้วยที่เกี่ยวกุญแจก็ดูแข็งแรงดีนะครับ เป็นพลาสติกเงื้อๆนะครับ แล้วก็เป็นซิปกันน้ำ วัสดุผ้าก็จะเป็นลักษณะเหมือนผ้าใบเคลือบยาง กันน้ำแน่นอน กันน้ำกันฝนนะครับ แต่อาจจะเอาไปจุ่ม น่าจะจุ่มไม่ได้ ช่องหลักซิปจะมีซิปเดียว ก็จะเป็นแค่ทางเดียวเลยครับ มีซิปตัวเดียว เป็นซิปห่วงแบบนี้ มันออกแนวแบบเหมือนพวก tactical อ่ะ ด้านในครับ รูดเปิดจะเป็นแบบนี้ กว้างประมาณนึง มี divider มาตัวหนึ่ง ด้านบนก็มียี่ห้อ ซึ่งในนี้เนี่ยจะเขียนว่าเป็น Roam Sling ผมก็ยังงงว่าเวลาชื่อที่เขาเรา search อะในเว็บเขาก็ขายว่า Rogue Sling นะครับ Rogue มันคือแหกคอกออกมาแบบอิสระเสรีไม่ขึ้นอยู่กับใคร แต่ว่าในคำนี้ตรงนี้มันเขียนว่า Roam Roam Sling Roam คือการเดินทางจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งการเดินไปเรื่อย ซึ่งแบรนด์ของเขายี่ห้อ Wander เนี่ยคำว่า Wander มันคือการพเนจร เขาก็เลยทำอุปกรณ์สำหรับการพเนจร กลับมาที่ตัวนี้ก่อน ข้างบนนี้มีซิป มีช่องถุงๆแบบนี้ก็อาจจะใส่แว่นกันแดด อะไรได้เล็กน้อย เป็นแว่นกันแดดอันที่แบบ แบนๆหน่อยนะครับ หรือจะใส่หูฟังหรือจะอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลย มีซิปอันเดียว ข้างในตรงนี้มีช่องด้วย มีที่จับให้เปิดเป็นหนาๆแข็งๆ วัสดุตรงนี้จะจะค่อนข้างกระด้างนิดนึงเพราะมีตะเข็บ และผ้าก็ไม่ได้ซอฟต์เหมือนกับช่องข้างหลังนะครับ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะเอาไว้เก็บอุปกรณ์อะไรที่มันมีกล่อง อาจจะเป็นกล่องฟิลเตอร์ หรืออะไรที่มันใกล้ๆกับช่องหลักที่เราต้องใช้นะครับ ก็แล้วแต่การจัดเรียงไป ช่องมีแค่นี้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่ จากช่องที่เขาให้มานะครับ เราก็จะใส่ อันนี้ได้ เวลาใส่เราก็อาจจะใส่เป็นแนวตั้งไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับกล้อง compact กล้องตัวเล็ก แล้วก็ปิด อันนี้ก็คือกล้องหนึ่งตัว ตัว padding ที่เขาทำไว้ข้างหลังเนี่ย ผมชอบตรงที่มัน มันโค้งเข้ากับสรีระเราได้ จะตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ยครับ ก็ได้หมด เราจะไว้ด้านข้าง หรือไว้ด้านหน้า เวลาที่ เราเดินทางเราก็คงไว้ข้างหลังแบบนี้ หรืออาจจะเป็นเฉียงๆอย่างนี้ แล้วเวลาเราจะหยิบกล้อง ไอ้ตรงห่วงตรงนี้ครับ มันก็จะขยับมาได้สะดวก เราก็ดึงมาได้ ดึงมาแล้วก็เปิด เปิดลักษณะแบบนี้ แล้วก็เอากล้องขึ้นมา ถือว่าสะดวกดี แล้วก็ ถูกใจในการหน้าตาในการใช้งานนะครับ ถือว่าตัดสินใจได้ถูกต้องที่ซื้อตัวนี้มา ทีนี้ตัวกระเป๋าเนี่ยมันมีอีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้ที่ผมบอกไว้ ตัวนี้วิธีใช้ตัวนี้คือ ที่ด้านหลังเนี่ยครับ ที่ตูดเนี่ยมันจะมีเราล้วงเข้าไปเนี่ยมันจะมีเส้นออกมาอีกอันหนึ่ง เส้นนี้เขาก็จะมีตัวล็อกอันนี้ แบบนี้อันหนึ่งวิธีคือ มันเอาไว้ทำแบบนี้ครับ เอาไว้ล็อกลักษณะนี้ ข้อดีของการล็อกลักษณะนี้คืออะไร มันสำหรับคนที่ปั่นจักรยานครับ เพราะว่ามันจะ อยู่ด้านหลัง แล้วเราจะเอี้ยวไปเอี้ยวมายังไงเนี่ย มันก็ไม่หลุด ไม่ไปทางไหนทั้งสิ้น เพราะธรรมดาถ้าเราไม่มีตัวนี้นะครับ เวลาเราปั่นจักรยานเนี่ย แล้วเรามีก้มมีเอี้ยวเนี่ย มันจะตกลงมาแบบนี้ ตัวนี้เขาก็เลยทำมาให้มันมีเพื่อ เพื่อการนี้เอาไว้ ก็จะคอมแพคดี หรือแม้กระทั่งไม่ต้องจากปั่นจักรยานก็ได้ เราก็เอาไว้ เวลาเราเดินทางอะไรที่มันต้องอาจจะต้องวิ่ง มันก็ผ่านการดีไซน์มาอย่างดีนะครับ แต่ทีนี้พอใช้งานจริงเนี่ย สำหรับผมเนี่ย ใช้งานจริงของผมคือ divider เนี่ยครับ ผมต้องเอาออก ตัวแบ่งช่องของเขาก็ถือว่าทำมาหนานุ่มเป็นลักษณะแบบนี้ มันจะเฉียงเฉียงตาม รูปทรงของกระเป๋า ผมต้องเอา divider ออก ถ้าเราต้องพกแว่น เพราะว่าชอบอ่านหนังสือนะครับ แว่นก็จะอยู่ข้างล่าง แล้วหูฟังก็จะอยู่ข้างๆแว่น เหลือข้างบนกล้องก็วางลงลงไปตรงๆแบบนี้ ก็จะได้พอดี ทุกอย่างก็จะอยู่ในนี้ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือพอที่จะเอาไว้ใส่นั่นนี่นู่นก็แล้วแต่เราจะดีไซน์ ถามว่า สาม ลิตรเล็ก มันเล็กครับ ถือว่าเล็กเลยแหละ พื้นที่ถ้าใครชอบพกเยอะๆ หรือต้องการใหญ่กว่านี้ก็จะอึดอัด อาจจะต้องขยับไป หก ลิตร หก ลิตร ก็จะราคาขยับขึ้นไปอีก ซึ่ง สาม ลิตร ราคาประมาณ สี่พัน ห้าพัน ก็ถือว่าไม่ใช่ของถูกนะครับ ถือว่าราคาค่อนข้างเรียกว่า pricey เลยทีเดียว มีราคา ซึ่งวัสดุต่างๆที่เห็นเนี่ย มันจะเน้นเรื่องของการฟังก์ชัน บางอันมันอาจจะดูชีพไปบ้าง อย่างเช่นตัวเก็บสายตรงเนี้ย เขาก็ทำออกมาแบบมันดูธรรมดาไป แต่ก็มันก็เป็นเรื่องของการใช้งานจุดที่ค่อนข้างขัดใจนิดนึงก็คือเรื่องของป้ายโลโก้เขาที่มันเป็นตรงเนี้ยมันป้ายมันธรรมดาไปหน่อยแล้วมันก็ใหญ่ๆเสนอหน้าไปนิดนึงครับแต่ก็พอที่จะมองข้ามได้ ผมชอบอันหนึ่งแท็กของเขาอะครับเขาจะเขียนว่า Wander More Worryless เป็นเหมือนสโลแกนเหมือนคำสัญญาของเขาว่าเขาใส่ใจเรื่องของคุณภาพนะครับเพื่อที่ให้เราเนี่ย Wander More ก็คือให้เราพเนจรได้เดินทางไปเจอสิ่งใหม่ๆที่นั่นที่นี่โดยที่ Worryless ก็คือไม่ต้องกังวลอะไรมากเพราะว่าของที่จะเป็น companion เราติดตัวเราที่เขาออกแบบมาเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่เขาคิดมาให้แล้วแล้วก็ครอบคลุมการใช้งานเป็นอย่างดีถ้าเทียบกับราคาขายที่บอกว่าค่อนข้างจะ pricey ผมก็คิดว่าก็รับได้นะครับมันเป็นบริษัทหนึ่งที่คล้ายๆกับ Peak Design เหมือนกันเริ่มต้นจาก Kickstarter เหมือนกัน ทำเป้ใหญ่มาก่อนรุ่น Provoke ของเขานะครับ แล้วก็มาตัวสลิงตัวนี้ลองเลือกดูเป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากจะพกกล้องเล็กเป็นกล้อง compact แบบนี้ครับมีเลนส์หรือจริงจังกว่านี้เป็น full frame body ใหญ่กว่านี้ก็อาจจะต้องขยับไป หก ลิตรถ้าจะโปรเลย เก้า ลิตรแต่เอาจริงๆ เก้า ลิตรผมว่าหนักเกินไปสำหรับการผ่าสะพายแบบนี้ควรจะเป็นเป้ สะพายข้างแบบนี้อย่าให้หนักมากครับเดี๋ยวมีปัญหากับไหล่ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับแล้วพบกันใหม่กับต้องซ่ารีวิวครับ